Welcome Home ค่ะ ลิซ่าถึงประเทศไทยแล้วเช้าวันนี้ สิบเก้า มีนาคม สองพันยี่สิบสี่ หลังจากที่มีภาพลิซ่าที่สนามบินอินชอนมาให้แฟนๆได้หวีดกันแต่เช้า เธอเดินทางจากประเทศเกาหลีใต้มายังสนามบินสุวรรณภูมิประเทศไทยอย่างสวัสดิภาพแล้วนะคะ เพื่อเข้าร่วมการถ่ายทำซีรีส์ระดับโลกอย่าง The White Lotus Season สาม ต่อ หลังจากที่ได้ถ่ายทำไว้แล้วส่วนหนึ่ง ก่อนจะบินไปงานคอนเสิร์ต Taylor Swift ที่สิงคโปร์ ไปงาน Paris Fashion Week กับ Louis Vuitton ที่ปารีส และผ่านไปหมาดๆกับงาน Bvlgari Event ที่กรุงโซลเกาหลีใต้ กลับบ้านคราวนี้เธอมาในลุคสบายๆนะคะ อากาศที่เกาหลีอาจจะเย็นหน่อย ทำให้ต้องสวมโอเวอร์โค้ท แต่พอมาถึงเมืองไทยคงต้องถอดเก็บค่ะ เพราะว่าอากาศค่อนข้างร้อนเลยทีเดียว เธอสวมเสื้อฮู้ดจาก Celine ราคาอยู่ที่ สี่หมื่นเจ็ดพันสองร้อย บาท สวมทับด้วยเสื้อโค้ทยาวจาก The Row ราคาอยู่ที่ เก้าหมื่นเก้าพันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาท สวมรองเท้า Nike Air Alpha Force แปดสิบแปด ราคาอยู่ที่ สี่พันเก้าร้อย บาท ส่วนกระเป๋านั้นรอบนี้หลุยส์วิตตองล้วนค่ะ ทั้งกระเป๋าถือและกระเป๋าสะพาย กระเป๋าถือจะเป็นรุ่น Speedy พี ไนน์ Bandoulière สี่สิบ by Pharrell Williams สีเหลืองที่ทำจากหนังลูกวัว ราคาอยู่ที่ สี่แสนสามพัน บาท และกระเป๋าสะพายจะเป็นรุ่น จี โอ สิบสี่ จี เอ็ม สีดำ ทำจากหนังแกะ ตกแต่งฮาร์ดแวร์สีทอง ประดับตัวล็อก แอล วี Twist สีทองบนฝาพับ ราคาอยู่ที่ สองแสนเจ็ดหมื่นสี่พัน บาท สิริรวมแล้วทั้งหมดลุควันนี้อยู่ที่ แปดแสนสองหมื่นแปดพันเก้าร้อย บาทนะคะ ซึ่งแฟนคลับที่ทราบข่าวต่างตื่นแต่เช้ามารอรับและให้กำลังใจสาวลิซ่ากันแน่นสนามบิน การ์ดเยอะมาก แสงแฟลชก็เช่นกัน เรียกได้ว่าตามให้กำลังใจน้องทุกย่างก้าว มีทั้งดอกไม้ ตุ๊กตา ของขวัญจากแฟนๆ ลิซ่าหอบกลับเต็มไม้เต็มมือกันเลยทีเดียว ซึ่งก็ทำให้ แฮชแท็ก ลิซ่ากลับมาเป็นหัวข้อมาแรงอันดับหนึ่งอีกครั้งในเวยป๋อ Recommendation ในประเทศจีนนะคะ พร้อมด้วย แฮชแท็ก ลิซ่าจินซูพายซี ยังไงก็รอติดตาม The White Lotus Season สาม และผลงานอื่นๆของน้องเร็วๆนี้กันนะคะ